กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม อว โดยสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติ เอ็น ไอ เอ จัดพิธีมอบรางวัลเนื่องใน วันนวัตกรรมแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในฐานะพระบิดาแห่งนวัตกรรมไทย พร้อมเชิดชูเกียรตินวัตกรและองค์กรไทยผ่าน สาม รางวัลเกียรติยศ ได้แก่ รางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ รางวัลนวัตกรรมแห่งประเทศไทย และรางวัลนวัตกรรมข้าวไทย ตอกย้ำศักยภาพของประเทศในการสร้างสรรค์ผลงานที่สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมขับเคลื่อนไทยสู่การเป็นชาตินวัตกรรมอย่างแท้จริง
ทุกๆปีสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติเนี่ยจะมีการมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติทุกวันที่ ห้า ตุลาคมของทุกปีนะคะ เพราะถือว่าเป็นการเชิดชูเกียรติพระบิดาแห่งนวัตกรรม ซึ่งในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรม ฉะนั้นทุกวันที่ ห้า ตุลาคมเนี่ยเราจะมีงานมอบรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติ ซึ่งปีนี้เป็นครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่งแต่ละปีจะมีรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติด้านเศรษฐกิจ ด้านสังคม ผู้สื่อสารนวัตกรรม องค์กรนวัตกรรม รวมถึงจะมีการมอบรางวัลนะ Thailand Innovation Awards นะที่เราร่วมกับทางสมาคมวิทยาศาสตร์และวิทยาธรรม แล้วก็เรามีมอบรางวัลนวัตกรรมข้าวไทยนะร่วมกับที่ข้าวไทย ฉะนั้นจะเห็นนะว่ามีเรื่องของนวัตกรรมและนวัตกรหลากหลายมิติมากที่รับรางวัลแต่ละปีค่ะ
ค่ะนวัตกรรมนี้มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจและประเทศอย่างไรบ้าง
แน่นอนที่สุดนะนวัตกรรมเป็นหัวใจในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมของทุกประเทศนะและประเทศไทยเราก็มองว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ทำให้เศรษฐกิจและสังคมเราเติบโตได้ดีขึ้น ท่านจะเห็นนะว่า Product สินค้าบริการนวัตกรรมของคนที่รับรางวัลต่างๆ ไม่ว่าจะบริษัทขนาดใหญ่ ขนาดขนาดกลางหรือขนาดเล็ก หรือสตาร์ทอัพเองแล้ว หรือแม้กระทั่งของภาครัฐเอง ถือมีส่วนสำคัญในการที่ทำให้เศรษฐกิจเติบโตขึ้น แล้วก็ลดการนำเข้า แล้วก็สามารถให้ประเทศไทยนั้นเทียมทันต่างประเทศ ซึ่งรางวัลสูงสุดผู้ที่รับรางวัลชนะเลิศนะจะได้พระรูปของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งเป็นพระบิดาแห่งนวัตกรรม ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลเชิดชูเกียรติสูงสุดของนวัตกรไทยแล้วค่ะ
ค่ะ เอ็น ไอ เอ มีแผนผลักดันให้นวัตกรรมไทยสู่สู่ตลาดโลกได้อย่างไร
แน่นอนที่สุดนะ เอ็น เอ เรามีกลไกในการส่งเสริมนวัตกรรมไทยนะทั้งในประเทศและต่างประเทศ ภายใต้คอนเซปต์ของ Groom Grant Growth และ Global ฉะนั้นในปีนี้การได้ให้รางวัลแก่ผู้ที่เป็นนวัตกรหรือบริษัทต่างๆเนี่ยจะเป็นการเชิดชูเกียรติสร้างการรับรู้ถึงสินค้าและบริการต่างๆ สามารถต่อยอดในการขายสินค้านั้นในประเทศและต่างประเทศ ฉะนั้นเรามองว่า Product สินค้านวัตกรรมหรือบริการของไทยเนี่ย นอกเหนือจากเก่งในประเทศไทยแล้วเราอยากให้เติบโตในตลาดต่างประเทศด้วย ฉะนั้นเราจึงมีกลไกนอกเหนือจาก award แล้วนะยังมีการส่งเสริมเรื่องของการขยายธุรกิจไปต่างประเทศด้วยค่ะ
ค่ะถ้าพูดถึงการสนับสนุนเยาวชนในสตาร์ทอัพอะค่ะจะก้าวสู่เวทีนวัตกรรมโลกได้อย่างไรบ้าง
ได้ค่ะ อย่างนี้รางวัลที่เราทำนะ Thailand Innovation Award เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องของทำกับสมาคมวิทยาศาสตร์ในทุนธรรมเนี่ยจะเป็นน้องๆระดับที่เป็นมัธยมนะซึ่งน้องๆเหล่านี้เก่งมากๆ ส่วนเรื่องของมหาลัยนะเรามี Startup Thailand League มีการทำ pitching มีการประกวดรางวัล เรามอบในงานไซต์นอกเหนือจากนี้เรามองว่าน้องๆกลุ่มนี้ในอนาคตเนี่ยเราจะส่งเสริมเขาจดทะเบียนบริษัท และถ้าในอนาคตเขาสามารถ run business เกิดความสำเร็จเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นนะเราต้องหาทรายเม็ดใหม่น้องๆ young generation พวกสตาร์ทอัพต่างๆ ให้เกิดขึ้นในการทำธุรกิจได้จริง ในขณะเดียวกันนะปัจจุบันนี้เรายอมรับว่าสภาวะเศรษฐกิจนั้นอยู่ในช่วงที่ถดถอย ฉะนั้นการส่งเสริมนวัตกรรม หรือส่งเสริมน้องๆเยาวชนนะให้ทำธุรกิจโดยเฉพาะสตาร์ทอัพเป็นเรื่องที่มีความสำคัญ ฉะนั้นไม่เพียงเฉพาะเงินทุนที่ต้องให้น้องๆในเรื่องของการทำนะสตาร์ทอัพแต่จะต้องเอา mentor เรื่องของการทำ business plan รวมถึงการทำ business matching เพื่อให้น้องเหล่านี้สามารถเติบโตได้อย่างยั่งยืนต่อไปในอนาคตค่ะ
ค่ะสุดท้ายค่ะนวัตกรรมที่ได้รับรางวัลวันนี้ค่ะจะนำไปต่อยอดในเชิงพาณิชย์หรือส่งเสริมได้อย่างไรบ้าง
แน่นอนที่สุดนะผู้ที่รับรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติในทุกปีเป็นคนที่มีสินค้าและบริการขายอยู่ตลาดอยู่แล้ว แต่การได้รับรางวัลนั้นนอกจากจะเชิดชูเกียรติแล้ว เขาจะได้เป็นการรับรู้เพราะเราสร้าง awareness สร้างการรับรู้ ซึ่งวันนี้ก็มีสื่อหลายรายนะที่มา present เอาถึงเรื่อง product สินค้าบริการต่างๆ ออกสู่ public ให้ประชาชนได้รับรู้ ฉะนั้นเหล่านี้จะเป็นช่องทางสร้างการรับรู้ในการตลาด หรือแม้กระทั่งสินค้าและบริการ ก็อยากจะฝากทุกท่านนะว่าสินค้าและบริการนวัตกรรมไทยนั้นไม่แพ้ชาติไทยในโลก อยากให้คนไทยนะอุดหนุนสินค้าบริการนวัตกรรมของคนไทย แล้วคุณจะรู้นะว่าของเราเก่งจริงๆ ในอนาคตเราเชื่อว่าผู้ประกอบการที่รางวัลจะเป็นส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศไทยให้สู่การเป็นชาตินวัตกรรม ตามสโลแกนที่เราบอกนะ เอ็น เอ Leading Thailand to Innovation Nation ซึ่งวันนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลทุกท่านนะ ท่านได้เป็นคนที่มีสร้างความสำคัญให้กับประเทศไทย แล้วก็เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศทางด้านเศรษฐกิจและสังคมค่ะ